สวัสดีครับ พบกับผมพ่อบ้านในฮ่องกงก็เป็นอีกวันหยุดหนึ่งวันนะครับผม วันนี้ผมก็มีคำศัพท์เล็กๆน้อยๆมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับภาษาจีนกวางตุ้งหรือภาษาจีนฮ่องกงนั่นเองเกี่ยวกับการ กินอาหารเช้านะครับเขาเรียกว่า มาหยำฉานั่นเอง ส่วน การที่จะมาทานอาหารเช้า หลายๆอย่างก็คือเป็นภาษาจีนกวางตุ้งเขาเรียกว่าติ๋มซำ นะครับผมก็สถานการณ์ตอนนี้ฮ่องกง สามารถนั่งทานอาหารได้4ท่านนะครับผม ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยัง ต้องควบคุมอยู่ยังไม่ได้ปลอดภัยมากนะครับผม ก็เดี๋ยว ไปดูกันเลยว่า มีคำศัพท์อะไรมั่งที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับภาษาจีนกวางตุ้ง ครับมาดูจานแรกเลยครับ จานนี้เขาเรียกว่าฟงเจ๋าผายกัดฟานแน่ฟงเจ๋าก็คือ ขาไก่ ฟงเจ๋านี่คือขาไก่นะครับ ผายกัด ก็คือกระดูกหมูนี่แหละ มันกระดูกหมู ฟานก็คือข้าวก็คือพูดรวมๆกันก็คือฟงเจ๋า ผายกัดฟาน ส่วนอันนี้ก็คือน้ำชานะครับ น้ำชาของคนฮ่องกงเวลามาทานอาหารเช้าก็จะต้องมีน้ำชากินคู่ไป น้ำชาภาษาจีนฮ่องกงเขาเรียกว่า ชา ชานั่นเอง เพราะฉะนั้นว่าถ้าเกิดว่ามากินน้ำชาเขาก็จะเรียกว่าหยำชาหยำชาก็คือการมาดื่มชา ร้อนๆนะครับ ครับส่วนอีกหนึ่งจานก็มาแล้วนี่ก็คือโจ๊กนั่นเองผมได้สั่งโจ๊กมาทาน โจ๊กอันนี้ก็เป็นโจ๊กไข่เยี่ยวม้ากับหมูเนื้อแดงนะครับผม ภาษาจีนกวางตุ้งภาษาจีนฮ่องกงเรานี่เขาเรียกว่าเพตานเซาหยกโจ๊กนะครับ เพตานก็คือไข่เยี่ยวม้า เซาหยกก็คือเป็นหมูเนื้อแดงนั่นเองนะครับผม โจ๊กก็คือโจ๊กรวมกันก็คือเพตานเซาหยกโจ๊กนั่นเอง อีกจานหนึ่งก็มาแล้วครับผมอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนะครับ ส่วนภาษาจีนฮ่องกงเขาจะเรียกว่าซินฮาเฉิงฝัน ซินฮาก็คือกุ้งสดนะครับผมเนี่ย ซินฮา ส่วนเฉิงฝันเฉิงฝันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่เอง รวมกันเขาก็จะเรียกว่าซินฮาเฉิงฝันเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนั่นเอง ส่วนเวลาที่เสิร์ฟเขาก็จะเสิร์ฟเขาจะราดน้ำซีอิ๊ว มาด้วยนะครับผม อีกหนึ่งเมนูนะครับก็คืออันนี้คล้ายๆเป็น ขนมกุ้ยช่ายบ้านเราแต่เป็นคล้ายๆกุ้ยช่ายนึ่ง ภาษาจีนฮ่องกงเขาเรียกว่าฉิวเจ้าฝันขอ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับมันมีอะไรฉิวเจ้าฝันขอ ข้างในก็จะมี คล้ายๆใบกุ้ยช่ายนะครับ แล้วก็ ที่เห็นขาวๆนี้ก็น่าจะเป็น หัวไชเท้าสีขาวนะครับ ภาษาจีนฮ่องกงเขาก็เรียกว่าฉิวเจ้าฝันก๋อนั่นเอง และอีกอย่างก็จะมีถั่วลิสงนะครับ แล้วก็เป็นหมูสับ นั่นเอง ครับอีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำอาหารจานนี้เขาเรียกว่ายีโถหวาดไก่จาด เป็นไงครับเพื่อนน่าทานไหมนะครับ อาหารเมนูจานนี้ยีโถก็คือกระเพาะปลา หวาดไก่จาดไก่ก็คือ ไก่บ้านเรานั่นเอง ครับนี่เปิดมาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นฟองเต้าหู้นั่นเอง ส่วนตรงนี้ ก็จะคือ ไก่ครับผม นี่ก็จะมีกระเพาะปลา แล้วก็มีเผือก ส่วนนี้ก็จะเป็นแฮมนะครับผม ถ้าชอบเขาก็เรียกว่ายีโถหวาดไก่จาดนั่นเอง เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็กินน้ำชาเสร็จแล้วก็เรียกว่าหยำชาหยำยืนลาหยำยืนชาลา เสกยืนโจชานลาก็คือกินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะต้องไปเช็คบิลแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าคำว่าเรียกมาเช็คบิล ภาษาจีนฮ่องกงเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อิ่มแล้ว ก็คือเสกเป๋าล่ะก็คือการทานอาหารเช้าอิ่มแล้ว ตอนนี้เราทานอาหารเช้าอิ่มแล้ว เราจะเรียกพนักงานมาเช็คบิลเขาก็จะต้องพูดว่า หมายตานกอย หมายตานกอย ก็คือการเรียกพนักงานมาเช็คบิล หรือมาเก็บตังค์เรานั่นเอง หมายตานก็คือ เช็คบิลกอยก็คือคำพูดสุภาพ หมายความว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เก็บตังค์ด้วยครับ ก็จะพูดว่าหมายต้านกอยนั่นเอง ครับทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป จ่ายตังค์กันนะครับผมภาษาจีนก็คือภาษาจีนฮ่องกงเขาเรียกว่าเดี๋ยวเราไปหมายตานกันปะ เสร็จแล้วครับผมก็ เป็นยังไงบ้างครับภาษาจีนฮ่องกงไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเวลามาเที่ยวฮ่องกงก็ ลอง สั่งอาหารลองเวลาสั่งอาหารหรือว่า จะไปทานอาหารที่ไหนก็ ลองใช้คำศัพท์ที่ผมได้ บอกเพื่อนๆไปลองฝึกซ้อมดูนะครับผมพยายามฝึกดู ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับรับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็หวังไว้คลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากครับบ๊ายบาย